สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับช่อง Ton Crypto นะฮะ คลิปนี้ผมมีข่าวสารเกี่ยวกับการเงินโลก Dogecoin Shiba Inu มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆฟังกันนะครับ แล้วก็จะมาวิเคราะห์ราคาแนวโน้มของ BTC ราคาเหรียญ Altcoin นะครับว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับ หลังจากที่เขียวมาได้ไม่กี่วันเนาะ ปรากฏว่าตอนนี้ก็กลับมาแดงเดือดอีกครั้งนะครับ เหมือนจะกลับเข้าสู่สภาวะเดิมนะฮะ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันจะเกี่ยวกับข่าวสารที่ผมนำมาเล่าให้ฟังหรือเปล่านะครับ ยังไงเราก็ไปติดตามกันดูเนาะ ไปเริ่มต้นดูข่าวแรกกันเลยครับ เริ่มต้นข่าวแรกกันเลยนะครับ ค่าพลังงานคูณ 2 นะครับ เงินเฟ้อหนักนะครับ ล่าสุดบลูมเบิร์กเผยคาดการณ์สำหรับปีนี้นะฮะว่าผู้บริโภคใน EU นะครับ จะเผชิญค่าใช้จ่ายด้านพลังงานนะฮะแพงขึ้นมากกว่า 2 เท่าหรือประมาณ 2.4 ล้านยูโรนะครับ คิดเป็นเงินบาทไทยประมาณ 8.8 ล้านล้านบาทนะครับ โอ้โห ถือว่าเยอะมากเลยนะ ขณะที่ค่าก๊าซนะครับ แล้วก็ค่าไฟในอังกฤษนะครับ พุ่งสูงลิ่วนะครับ จนทำให้ผู้คนหลายล้านคนนะฮะ เข้าสู่สภาวะยากจนภายในชั่วข้ามคืนนะครับ เพื่อนๆลองคิดวิเคราะห์กันดูเนาะว่าข่าวสารนี้นะครับมีผล ที่ทำให้ตลาดคริปโตเราลงอยู่ณตอนนี้หรือเปล่า แล้วก็รวมถึงสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงทั่วโลกนะครับ ผมมองว่าอาจจะมีส่วน นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แล้วก็ข่าวต่อมานะครับ มหากาพย์สงครามการเงินโลกนะครับ ล่าสุดสื่อรัสเซียนะครับ เริ่มเปิดเผยถึงความเป็นไปได้นะครับ ที่รัสเซีย กำลังจะสร้างระบบมาตรฐานทองคำแบบรูปแบบใหม่ขึ้นมานะครับ ผ่านการใช้รูเบิลนะครับ ผูกกับทองคำน้ำมันและก็ก๊าซนะครับ แนวคิดนี้น่าสนใจมากๆนะครับ และหากเกิดขึ้นจริงๆ จะส่งผลให้ราคาทองคำในตลาดโลก โดนผูกกับเงินรูเบิลนะครับ ในทางอ้อมนะครับ โดยทันทีนะครับ มาดูกันว่ารายงานนี้จะสำคัญยังไงนะครับ เราก็ต้องติดตามดูกันต่อไปเนาะว่า สิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนนี้มันคืออะไรกันแน่นะครับ แล้วมันจะส่งผลอะไรต่อเศรษฐกิจโลก ในอนาคตต่อไปแล้วกันเนาะนะครับ ก็ลองวิเคราะห์กันดูนะครับ แล้วก็ข่าวที่3นะครับ เกี่ยวกับเหรียญ Dogecoin นะครับ ล่าสุดเมื่อวานนะวันที่ 2 เมษายนนะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่ากระดานเทรดของ Robinhood นะครับ มีการถือ เหรียญ Dogecoin นะครับ มูลค่ามากกว่า 5.8 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ในนามของลูกค้านะครับ โอ้โห ถือว่าเยอะมากเลยนะฮะ แล้วก็จำนวนเหรียญ Dogecoin ที่ถือโดยแอปนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ 31.42% ของอุปทานทั้งหมดณตอนนี้นะครับ นั่นคือประมาณ 41,600 ล้านเหรียญ Baby Doge เอ้ย ล้านเหรียญ Dogecoin นะครับ โอ้โห ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงครับนะ นี่คือข่าวที่จะส่งผลทำให้เหรียญ Dogecoin มีการปรับตัวขึ้นหรือเปล่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนาะที่เหรียญ Dogecoin มีการขยับตัวขึ้นแล้วก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับแฟนๆเหรียญ Dogecoin ก็คงดีใจไปตามๆกัน แต่ตอนนี้อาจจะต้องดูสภาวะ ตลาดแล้วก็ดูภาพโดยรวมเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมทำให้ราคาเหรียญส่วนใหญ่ลงนั่นเองนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับแอป Robinhood ด้วยนะครับว่ามีการย้ายโทเค็นเหรียญ Dogecoin ปริมาณ 48 ล้านเหรียญ Dogecoin นะครับหรือคิดเป็นมูลค่า 6.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับให้กับบุคคลนิรนามนะครับนะที่หลายๆคนยกย่องว่า เป็นเหรียญล้อเลียนที่มีค่ามากที่สุดนะครับก็คือเหรียญ Dogecoin แล้วก็อยู่ในทีมเดียวกันกับชิบะอินุนั่นเองนะครับนะนี่ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับเหรียญ Dogecoin เนาะที่ผมนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันครับคิดเห็นยังไงก็ ลองเก็บไปวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ แล้วก็ข่าวต่อมานะครับเกี่ยวกับเหรียญชิบะอินุนะครับล่าสุดนะครับปลาวาฬที่ใหญ่เป็นอันดับ3ของ Ethereum นะครับเพิ่งซื้อเหรียญชิบะอินุจำนวน 86 พันล้านเหรียญหรือคิดเป็นมูลค่าประมาณ 2.3 ล้านเหรียญสหรัฐนั่นเองนะครับนะนี่ก็คงทำให้ ราคาเหรียญชิบะอินุปรับตัวขึ้นเมื่อประมาณสักวัน2วันที่ผ่านมาเนาะที่เห็นมันพยายามพุ่งสวนกระแส BTC นะครับสำหรับแฟนๆชิบะอินุแล้วก็ Dogecoin นะครับก็คงดีใจไปตามๆกันนะครับถ้ามันผ่านสถานการณ์ช่วงนี้ไปได้เนาะอาจจะทำให้ราคาเหรียญปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็วได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะข่าวสารที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาเหรียญกันดีกว่านะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับราคาเหรียญ BTC ในหน้ากระดานเทรด Binance นะครับนะอยู่ที่ประมาณ 45,700 กว่าๆนะครับนะแล้วก็ Time Frame 4 ชั่วโมงตอนนี้ ส่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะถ้า มันจะลงต่อนะครับผมมองเป็นแถวนี้เลยนะครับ ในโซนบริเวณ 44,200 ถึง 44,500 นะครับนะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะลงหรือเปล่านะครับหรือจะมีแรงซื้อผลักดันเข้ามาแล้วทำให้ราคาปรับตัวขึ้นไปได้เนาะแต่ทรงของกราฟเนี่ย แนวโน้มมันให้เหลือเกินนะครับนะถึงแม้ว่าผมออกมาวิเคราะห์ในช่องมันอาจจะเป็นอย่างนึง แต่ว่าเวลามีอะไร เปลี่ยนแปลงเนี่ยผมก็พยายามอัปเดตเข้าไปในกลุ่มไลน์เนาะเพื่อนๆที่ตามในกลุ่มไลน์ก็คงได้เห็นกันนะครับว่าผมวิเคราะห์ไปประมาณไหน ก็เป็นแบบนั้นแหละครับ <laughs> นะครับมันก็มีผิดมีถูกบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ส่วน Time Frame Day นะครับก็ ยังอยู่ในโซน sideway นะครับเหมือน sideway ออกข้างนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าไอ้กราฟตรงนี้เนี่ย มันจะ sideway ออกข้างไปเรื่อยๆหรือจะมีการย่อตัวลงต่ำเรื่อยๆ นะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ จากภาพโดยรวมที่ผมได้ดูเนาะผมวิเคราะห์ก่อนที่จะมาทำคลิปเนี่ย ก็RSI ก็ยังไม่ได้ต่ำกว่า50นะครับนะแล้วก็เหมือนจะ sideway เฉยๆนะครับของ Time Frame Day นะครับสำหรับ BTC เนาะ แต่เราก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะมีข่าวอะไร ออกมาแล้วก็ส่งผลกระทบต่อเหรียญ Bitcoin ของเราอีกหรือเปล่าเนาะทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เสมอนะครับมันไม่มีอะไร คงที่ ราคาจะขึ้นแล้วมันก็ร่วงได้เหมือนกันเนาะถ้ามันมีอะไรไม่ดีออกมานะครับนะเวลาเราเล่นเราก็ต้อง ยอมรับความเสี่ยงให้ได้แล้วก็ประกันความเสี่ยงให้ตัวเองถ้าไม่ชัวร์ไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งเล่นนะครับนะสำหรับมือใหม่นะครับอันนี้เหรียญ BTC ตอนนี้ก็ sideway นะทุกคนนะครับใน Time Frame Day นะครับก็ต้องรอดูว่า แท่ง Day จะปิดเขียวหรือปิดแดงปิดสูงหรือปิดต่ำ ส่วน Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ ก็เหมือนจะมีการย่อตัวลงอีกนะครับนะราคาจะมีวิ่งขึ้นวิ่งลงในโซน 44,000 ถึง 45,000 เนาะนะครับก็ต้องรอดูว่าแรงซื้อแรงขายมากน้อยแค่ไหนนะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับเหรียญ BTC นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเหรียญ GMT นะครับเป็นเหรียญยอดฮิตเป็นเหรียญลูกรักของใครหลายๆคนแล้วกันเนาะที่เล่นกันอยู่ตอนนี้นะครับก็ถามบ่อยทุกวันนะครับว่าแนวโน้มมันเป็นประมาณไหนจากที่ผมได้วิเคราะห์เบื้องต้นก่อนที่จะมาทำคลิปนะครับ GMT มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนเป็นขาลงนะครับ มีโอกาสแล้วกันเนาะไม่ได้แปลว่าจะต้องลงเลยทีเดียวนะครับมีโอกาสที่จะเป็นแนวโน้มขาลงได้นะครับส่วนราคาที่อยู่ณตอนนี้ อยู่ในโซนบริเวณแถวแนวรับพอดีนะครับถ้าหลุดราคานี้นะครับผมมองเป็นแถว 2.0 แล้วก็ 1.8 นะครับถ้าหลุดก็คือยาวเลยนะครับเป็นขาลงนะครับแต่ RSI นะครับก็ยังไม่ได้ต่ำนะครับเท่าไหร่นะครับแล้วก็อยู่ในโซนเหมือนจะ sideway ตอนนี้ก็ time frame day ก็เหมือนจะ มีการ sideway ออกข้างแต่ถ้าหลุดแท่งนี้ลงไปก็ 1.8 กับ 2.0 รอดูแล้วกันเนาะนะครับตอนนี้ก็อย่าเพิ่งเข้าแล้วกันนะครับรอดูสถานการณ์ก่อนนะครับถ้าใครใจร้อนก็ลองวางแผนกันดูนะครับสำหรับ เหรียญ GMT นะครับตอนนี้เห็นไหม นะครับต้องดูว่าจะออกข้างหรือจะลงต่อนะครับนะสำหรับ GMT นะครับ ต่อมานะครับเหรียญ ZIL เนาะผมก็ได้วิเคราะห์ดูนะครับดูเหมือน จะหมดแรงแล้วนะครับนะถ้าดูอย่างนี้นะดูเหมือนจะหมดแรงนะครับถ้ามีแรงซื้อเข้ามามันก็คงขึ้นไปแล้วนะครับใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับกราฟยัง ดิ่งยังทิ่มหัวลงอยู่เลยนะครับนะยังไม่ได้มีแนวโน้มจะกลับตัวนะครับแต่ถ้ามีแรงซื้อหรือมี volume เข้ามา ก็อาจจะทำให้กราฟราคา rebound ขึ้นมาบ้างเล็กน้อยแล้วก็ sideway ออกข้างอันนั้นก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้เนาะก็คือตรงนี้นะครับ นะฮะแต่ถ้า ยังขึ้นต่อไม่ได้ก็อาจจะย่อลงไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเหรียญ ZIL นะครับส่วน Time Frame Day นะครับตอนนี้ก็ปิดแท่งแดงไปแล้ว1แท่งนะครับแล้วก็ RSI ก็ทำทรง sideway เรียบร้อยนะครับก็ต้องรอดูเนาะถ้าเกิด sideway ก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นต่อ แต่ถ้าลงเรื่อยๆก็อันนี้ก็อาจจะหมดรอบแล้วก็ได้สำหรับเหรียญ ZIL นะครับยังไงก็ลองวางแผนกันดูครับ แล้วก็ต่อมาครับเหรียญชิบะอินุนะครับตอนนี้ Time Frame Day นะครับ เหมือนจะ sideway เลยนะตอนนี้นะครับแล้วก็ RSI ก็อยู่ในโซนบริเวณประมาณ50พอดีนะครับนะก็ ถือว่าอยู่ในโซนปานกลางนะครับอยู่ในโซนปานกลางเนาะอาจจะต้องรอดู BTC หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องรอดู จะจับตากันต่อไปนะครับและราคาตอนนี้ก็อยู่ในโซนบริเวณแนวรับพอดีเนาะอยู่ในโซน 2,500 ปลายๆแล้วกันนะครับถ้ามันย่ออีกหน่อยนึงก็ถ้าใครจะเข้าเก็บก็ลองวางแผนดูสำหรับชิบะอินุนะครับ ส่วน time frame 4 ชั่วโมงนะครับก็ sideway เรียบร้อยนะครับ ไม่ขึ้นไม่ลงนะครับอาจจะวิ่งอยู่ในกรอบนะครับตาม time frame day ไปเลยนะครับสำหรับชิบะอินุนะ แล้วก็ต่อมานะครับเหรียญ IOST นะครับซึ่งผมก็ได้วิเคราะห์ดูคร่าวๆแล้วนะครับดูเหมือนเป็นแค่กระแสชั่วคราวนะทุกคนนะเหมือนเข้ามาแล้วก็หายไปนะครับถ้ามองเป็นอย่างนี้นะครับตอนนี้ time frame 4 ชั่วโมงก็มีการย่อตัวลงมานะครับอาจจะลงมาได้อีกนะแถวโซนนี้เลยนะครับต้องรอดูเนาะว่า จะลงถึงหรือเปล่านะครับนะหรือ จะมีแรงซื้อเข้ามาแล้วก็ sideway ออกข้างนะครับส่วน Time Frame Day นะครับ RSI ตอนนี้อยู่ในโซนบริเวณ 50 แล้วก็เหมือนจะมีการดิ่งตัวลงนะครับนะก็ต้องรอดูครับว่าจะเป็นประมาณไหนจะมี volume เข้ามาช่วยหรือเปล่านะครับสำหรับ IOST นะครับ ใครที่ติดดอยอยู่ตอนนี้ก็ลองวางแผนดูเนาะถ้าไม่อยากติดมาก ถ้ามันยังติดน้อยๆก็ถ้าคัดออกได้ก็ลองดูนะครับนะไม่ได้มาชี้แนะชี้นำนะครับลองวางแผนกันดูแล้วกันนะครับ แล้วก็เหรียญต่อมานะครับเหรียญ XEC นะครับตอนนี้ดูเหมือนจะมูลสวนกระแสเนาะผมเองก็ยังไม่ได้ไปติดตามดูข่าวสารเลยนะครับว่ามันมีข่าวสารอะไรทำไมให้ราคามูลได้นะครับแต่ว่าจากที่ผมดูใน Time Frame Day นะครับนะขึ้นไปแล้วก็มีการดิ่งลงมาโคตรโคตรเร็วเลยนะ <laughs> ต้องบอกว่า รวดเร็วเลยนะครับแต่ RSI กับทิ่มหัวลงเนาะแปลกอยู่เหมือนกันนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นการปั่นขึ้นมาแป๊บเดียวแล้วก็จะลงหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับนะผมไม่แน่ใจนะ Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ RSI ก็มีการทิ่มหัวลงแล้วก็ เหมือนจะทำทรงต่ำกว่า 50 นะครับสำหรับ XEC นะครับคนที่ถือยาวก็คงไม่เป็นไรก็คงต้องถือต่อไปแต่คนที่กระโดดเข้าตอนที่มันมูลหรือว่ามันพุ่งเมื่อวาน แล้ววันนี้นะครับ ลองตัดสินใจกันดูครับอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วนตัวผมนะแต่ถ้ามี volume เข้ามาเรื่อยๆก็อาจ จะไปต่อได้นะครับแต่ว่าต้องดูว่าตอนนี้มันจะลงหรือว่าจะ sideway นะครับสำหรับ XEC นะครับ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายด้วยราคาเหรียญ BTZ ละกันเนาะผมยกให้เป็นเหรียญลูกรักผมอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ผม มั่นใจมากๆแล้วก็ชื่นชอบนะครับแล้วก็โอ้โหการเติบโตของเขาเนี่ย1เดือนกว่าๆที่ผ่านมาถือว่าโตแรงมากเนาะ10ตอนนี้ก็ขึ้นมา10กว่าบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเหรียญ BTZ นะครับหลายๆคนก็ยังถามอยู่เลยว่าเก็บได้ไหมนะครับเมื่อวานผมทำคลิปไปแล้วเนาะมันย่อลงมาโซนนี้เห็นไหม ถ้าใครเข้าทันตามผมเมื่อวานวันนี้คุณได้กำไรแล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่จะถือยาวกันใช่ไหมแล้วก็รอ staking นะครับ ก็ถือกันไปยาวๆเลยนะครับสำหรับเหรียญ BTZ แล้วก็หลายๆคนก็ยังถามผมอีกเหมือนเดิมว่าทำไมของผมมันค้นหาไม่เจอนะครับคุณต้องเปลี่ยนเป็นโหมด global นะครับกระดานเทรดของไทยที่คุณเห็นอยู่ที่คุณเล่นกันอยู่เนี่ยมันไม่มี BTZ คุณต้องเปลี่ยนเป็นโหมด global นะครับอยู่ในแอปเดียวกันนี่แหละเข้าไปตรงตั้งค่านะครับแล้วมันจะมีเขียนคำว่าเปลี่ยนบัญชี คุณก็เปลี่ยนบัญชีซะนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ โอ้ผมทำหลายครั้งมากเลยนะทำคลิปโอ้โหเกือบบอกผมบอกเกือบทุกครั้งนะครับพากันดูนิดนึงเนาะนะครับหรือว่า ค้นหาในช่องผมนะครับเนี่ยจิ้มเข้ามารูปคนด้านบนซ้ายมือนะครับเห็นไหมมันจะมีคำว่าเปลี่ยนบัญชีนะครับคุณกดเข้าไปเห็นไหมคุณต้องเปลี่ยนมาเป็นโหมด global นะครับจิ้มเข้าไปมันก็จะขึ้น เหรียญ BTZ ให้เห็นเองนะครับแล้วคุณก็สามารถซื้อขายได้เลยแต่ว่าต้องโอนเงินบาท คุณต้องเติมเงินบาทเข้ามาในโหมดไทยนะครับ แล้วก็ซื้อเป็นเหรียญ USDT ค่อยโอนมาที่โหมด global แล้วก็ค่อยซื้อเหรียญ BTZ ได้อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็หลายๆคนก็อยากจะเข้ามาเก็บสะสมเนาะก็ลองวางแผนกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญต้นน้ำที่กำลังมูลมากๆนะตอนนี้แล้วก็มีโอกาสไปได้ไกลนะครับ ราคาหลักร้อยหลายร้อยเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เขายังแจกฟรีนะคนละ 10 เหรียญ ถ้าเราสมัครเข้ามาแล้วก็อยากจะส่งลิงก์ต่อให้กับเพื่อนๆนักลงทุน เราก็จะได้รับเหรียญฟรีคนละ 10 เหรียญ ใครที่ยังไม่มีบัญชีสามารถสมัครได้นะครับ ผ่านใต้คลิปวิดีโอผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ลิงก์จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ จิ้มตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมจิ้มขึ้นมามันก็จะมีให้เข้าเห็นไหมครับ ไม่ยากทำไมหลายคนยังถามผมอยู่เลยว่าเข้ากลุ่มไลน์ตรงไหนนะครับ นี่ไงเห็นไหมกลุ่มไลน์นะครับ แล้วก็ลิงก์สมัครนะครับ ก็อยู่ด้านล่างเห็นไหมครับ สามารถเลือกได้เลยเนาะ คลิปนี้ก็ไม่ได้มาชี้แนะชี้นำแต่อย่างใดนะครับ เป็นแค่การวิเคราะห์แล้วก็ข่าวสารที่ผมนำมาเล่าให้ฟังเท่านั้นนะ ใครที่จะลงทุนก็ต้องวางแผนให้ดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมเนาะ ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ